สวัสดีค่ะ การเริ่มทำคลิป Reels เนี่ย ไนท์คิดว่านะ ให้เราเริ่มทำจากสิ่งรอบๆตัวเราก่อน ถ้าเราคิดไม่ออกก็คือเราก็นึกถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก่อนเนาะ ถ้าคนไหนอ่ะ ทำกับข้าวเก่ง ก็หาคลิปทำกับข้าวเนาะ เพราะทุกคนก็ต้องทำกับข้าวกินอยู่แล้วทุกวันเนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคลิปกินก็ได้ คลิปทำกับข้าวเขาก็มีกันเยอะเนาะ บางทีเราก็ หาอะไรที่อยู่ใกล้ๆรอบตัวเราเนาะ เพราะของในกรณีของไนท์เนี่ย <laughs> ไนท์เริ่มทำจากการเข้าป่าเนาะ เข้าป่าเก็บผักเก็บเห็ดอะไรแบบนี้เนาะ ดังนั้นช่องของไนท์ก็เลยส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับการเข้าป่านะ การใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ส่วนของเพื่อนๆ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากไหนก็ ให้เริ่มจาก สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราก่อนเนาะ ถ้าทำไร่ทำนาเราก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ไปแบบนี้เนาะ มันเป็นอะไรที่ง่ายๆ คลิป Reels คือมันไม่มีรูปแบบตายตัว เราไม่จำเป็นต้องไปตามใครหรือว่า ทำแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีนะ เพราะว่าถ่ายไปเถอะค่ะ ถ่ายไปเพราะ บางที แบบที่ไม่ดีสำหรับคนอื่น แต่มันอาจจะปังสำหรับเราก็ได้เนาะ เรา ไม่อาจจะรู้ได้เนาะ ดังนั้นทำไปเถอะค่ะ ถ่ายไปก่อน ส่วนต่อมาคลิปของเราจะปังหรือไม่ปังนั้นน่ะ ให้คนดูเป็นคนตัดสินเนาะ เราอย่าไปตัดสินด้วยตัวเองว่าคลิปไหนของเราปังจะหรือว่าไม่ปังเนาะ เรามีหน้าที่แค่ลงคลิปไปเถอะค่ะมือใหม่เนาะ ลงคลิปไป แต่ของไนท์นะสำหรับของไนท์นะ ตอนแรกๆไนท์ก็ยังจับทางไม่ได้นะไนท์ก็ลงคลิปไปหลากหลายเลยนะหลากหลายเลย แต่มาในตอนนี้ก็คือ ส่วนมากแล้วที่คลิปปังๆก็จะเป็นคลิปเก็บเห็ดเนาะของไนท์คลิปเก็บเห็ดก็คือดังนั้นคือไนท์จะเน้นไปทางเก็บเห็ดเนาะ ของเพื่อนๆก็ต้องรอดูรอสังเกตดูว่าคลิปไหนมี ยอดวิวเยอะหรือว่ายอดคอมเมนต์เยอะยอดแชร์เยอะอะไรแบบเนี้ยคือเราก็มาจับจุดตรงนั้นแหละมาเน้นในส่วนของที่เป็นที่สนใจของทุกคนเนาะแต่ตอนแรกๆสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ก็คือทำไปเถอะค่ะถ่ายไปหลายๆแบบหลายๆแนว เพราะเราไม่รู้หรอกว่า แบบไหนมันจะเหมาะสำหรับเราบางทีเหมาะสำหรับเราก็จริงเราคิดว่าเหมาะแต่อาจจะไม่เหมาะก็ได้นะดังนั้นก็คือ มันเป็นการค้นหาตัวเองแต่พูดง่ายแต่ว่าบางทีมันก็ทำยากนะทำยากว่าเราถนัดแบบไหนเนาะดังนั้นทำไปหลายๆแบบหลายๆสไตล์ไปเลยค่ะ คลิป Reels ก็คือฟรีสไตล์นะทำไปเลยในแบบของตัวเองตัวของคุณเองนะคะ